สวัสดีทุกคนวันนี้ผมจะพาไปรู้จักกับ MIDI Controller ที่มีชื่อว่า Donner DMK-25 Pro หลังจากที่เปิดกล่องมานะครับ ก็รู้สึกประทับใจมาก เพราะว่ามันเป็นสีดำล้วนเลยแหกกฎคีย์บอร์ด ปกติพวกคีย์บอร์ดหรือริมเปียโนเนี่ย จะเป็นขาวกับดำใช่ไหม อันนี้เขาทำให้แบบ ดำล้วนเลยเว้ย เอาจริงคนเล่นเป็นมันก็เล่นเป็นอยู่แล้วแหละ ไม่สนใจเท่าไหร่ว่าแบบต้องคีย์ดำคีย์ขาวเท่านั้นเนาะ หน้าตาภายนอกเนี่ยดูสวยงามมากนะครับ เป็นแบบ แบบ พลาสติกตรงเนี้ยอย่างดีเลยนะ ตรงนี้เป็นยางเป็น pad นะครับ ตอบสนองไวมาก เนี่ยมันค่อนข้างที่จะติดนิ้วมากนะ Transpose ก็ได้ง่ายๆเลย เห็นนะ ยก octave ดูนะ ทั้งริมทั้ง pad เนี่ย ผมรู้สึกว่ามันตอบสนองแบบ sensitive กับ velocity อะค่อนข้างดีเลย ซ้ายมือสุดก็เป็น pitch แล้วก็ modulation แต่ว่าเป็นแบบนิ้วสไลด์นะ แม่งโคตรเท่ ปกติจะเป็นแบบเหมือนลูกกลิ้งใช่ไหม อันนี้เป็นแบบสไลด์และ modern มาก ถัดมาก็จะเป็นปุ่ม Transport ต่างๆนะครับ ควบคุม Transport ทั้งหมดของ DAW เราได้เลย ตรงนี้เป็นพวกเมนูในการ setting โปรแกรมต่างๆนะ ส่วนด้านขวาสุดนะครับ ก็จะมี fader นะ จริงๆ อันเนี้ยผมชอบตั้งไว้กับโปรแกรมทำเพลงอะให้มันควบคุม fader ตรงนั้นได้ก็แบบเหมือนเรามี mixer fader ในตัวด้วยนะ หรืออาจจะไปควบคุมค่าต่างๆ ก็ได้เช่นกัน ตรงนี้ก็เป็น adjust อีกหนึ่งอันนะครับ ที่สามารถเลื่อนปรับค่าต่างๆ ในโปรแกรมได้ ด้านหลังเป็น USB-C แล้วก็ MIDI out โดยส่วนตัวผมชอบที่มันเล็กนะครับ แล้วก็น้ำหนักเบาแต่แข็งแรงนะ มันจะมีบางยี่ห้อที่แบบเบาแต่แบบอ่อนแอมากกลัวจะพังนะเวลาใส่กระเป๋าอะอันเนี้ยทุกอย่างมันดูแบบประกอบมาอย่างดีอะเวลาพกพาก็สะดวก ตัว DMK-25 Pro เนี่ย DMK ไม่ใช่ดอนเมืองนะครับ เป็นชื่อรุ่นของเขาเนาะ มาพร้อมกับ OLED Display นะครับ จะมีจอเล็กๆ เอาไว้โชว์ค่าต่างๆ เมื่อเรากดไปแล้วเนี่ย มันจะมีค่าแสดงให้ดูแบบเรียลไทม์เลยนะ ไม่ว่าจะเป็น Arpeggio Velocity หรือค่า Speed Pitch ต่างๆ เนี่ย ก็สามารถเห็นผ่านหน้าจอตรงนี้ได้เลย ซึ่งผมว่ามันสะดวกที่จะช่วยให้เราดีไซน์เสียงต่างๆ นะ แล้วก็จะมี Arpeggio Function นะฮะ สามารถปรับ Subdivision ปรับ Tempo ปรับความสวิงได้ อันนี้สะดวกผมชอบมาก แล้วก็จะมี Replay แล้วก็ Chord Function นะครับ แล้วก็สามารถเปลี่ยนสเกลได้เช่นกันนะครับ ผ่านฟังก์ชันตรงนี้เลย แล้วก็มาเลือกที่เขากำหนดให้นะ ตัวนี้ใช้ได้กับทุก DAW ทุกโปรแกรมทำเพลงนะครับ เสียบ plug and play ง่ายมาก สะดวกเลย ลองดูตรงนี้นะครับ เวลาผมเล่นโน้ตจิ้มอะไรไป เห็นไหมมันจะขึ้น velocity นะครับ มันจะขึ้น velocity โชว์ตรงนี้เลย แล้ว velocity เนี่ยมันค่อนข้างที่จะตอบสนองนะ เดี๋ยวกดเบาให้ดูนะ เห็นไหมมันก็จะโชว์ประมาณ 10 ถึง 30 เนาะ อันนี้เริ่มกดแรงขึ้น มันก็จะ velocity ก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็พวก pad อะไรก็สะดวก สมมุติว่าเราอยากจะเล่นเป็น percussion เป็นกลองนะ แต่นี้ผม assign เป็นเสียงแบบเสียงเปียโนอยู่เนาะ กับอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ ถ้าเราจะทำ arpeggio นะฮะ เรามาที่ตัวนี้ฟืบ แล้วเราก็ กดจะเป็น up หรือทาง down นะครับ ทาง up เนี่ยก็จะไล่เสียงสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็ down เนาะ เลือกเอา หรือว่าจะ up แล้วก็ down ก็ได้เหมือนกัน นะฮะ แล้วก็จะมี tempo นะ ถ้าจะ กด tempo แล้วก็ tap ไปเห็นไหม ค่า tempo ตรงนี้ก็จะเปลี่ยน ไปเรื่อยๆนะ ตามที่เรา tap แล้วก็ถ้า subdivision กดที่ตรงนี้มันจะมีโน้ตคำว่า division อยู่ใช่ไหม ฟืบ เราสามารถเปลี่ยนใช้เนี่ยตรงนี้ได้นะครับ ตรง K1 เนี่ย ถ้ามันเร็วไปนะ <laughs> มันอาจจะแบบเร็วไปใช่ปะ แล้วก็อยู่ที่ว่าเราจะลด division ลงมาเป็น1ต่อ8แล้วกันนะครับ เวลาปิดการใช้งานก็ทำให้มันไม่มีไฟนั่นเองแค่นั้นแหละ หรือเราจะอัดก็ได้นะ ผมก็ตั้งปุ่มตรงนี้ให้มันไปเปิดการใช้งานของปุ่มอัดใน Ableton Live หรือแบบใน DAW อื่นก็ทำได้นะ Stop Play นะครับ Rewind หรือ Forward ไปข้างหน้าก็ได้ หรือจะตั้ง loop ก็ได้ อันนี้ก็สะดวกเป็นควบคุม Transport ได้เลยตรงนี้เนาะ อีกฟังก์ชันที่ชอบนะครับ เขาให้ fader มา 4 fader ใช่ไหม ผมก็เอา MIDI Map เนี่ยลิงก์กับตัว Ableton นะครับ ตัวแบบตัว Level Fader ก็ได้เนี่ย หรือใครจะไปควบคุมอย่างอื่นก็ได้เช่นกันนะครับ อันนี้ผมควบคุม เลเวลที่ fader เห็นไหมนี่ไง Channel 2 เห็นปะ Channel 2 Channel 3 Channel 4 อะไรเงี้ย สามารถสร้างเพื่อควบคุมอะไรก็ได้ หรือใครจะไปควบคุมฟังก์ชันอื่นๆ ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ตามดีไซน์ workflow ของเราได้เลยนะฮะ หรือใครอยากจะเปลี่ยนสีแบงก์ก็ได้นะครับ มี 3 แบงค์นะ สีแดง สีเขียว สีน้ำเงิน พอเราเล่นไปแล้วผมรู้สึกว่า touching ดีมาก คือมันไม่ใช่ touching แบบเปียโนจริง ๆ หรือเปียโนไม้เนาะ อันนั้นก็เวอร์ไป อันนี้คือทำได้ดีเลยใน touching keyboard คือมันจะไม่ได้เบาแล้วก็แบบโหวงเหวงซะทีเดียว มันมีแบบน้ำหนักที่แบบเฮ้ยกดโน้ตเนี้ยต้องติดโน้ตเนี้ย เคยเป็นบ้างเวลาเจอคีย์บอร์ดห่วยๆอะกดโน้ต C แม่ง C sharp โผล่คือแม่งมาด้วยกันเฉยเลย แต่อันนี้คือเคลียร์มากนะ แล้วยิ่งมีจอให้เราดูอะเราก็รู้สึกว่าเอ้ย แม่งชัวร์ละ โดยรวมเนี่ยผมชอบ touching มากนะ มันไม่หน่วงด้วยสำหรับใครที่ซื้อเจ้าตัวนี้ไปเนี่ยก็จะได้โค้ดเรียนฟรีนะครับ จาก Melodic Music Education App Bundle ก็จะมีเนื้อหาสำหรับ Music Production หรือในการทำเพลงนะครับมาดูข้างในกล่องกันบ้างนะครับ เปิดมาก็จะเป็นตัวนี่เลย DMK 25 Pro แล้วก็จะเป็นสาย USB นะครับ เป็น Type A to Type C แล้วก็คู่มือไม่มีอะไรละ easy ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ plug and play สำหรับใครที่สนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ Music Collection นะครับผมติดต่อกันไปได้เลยนะฮะ แต่วันนี้ควรต้องไปกันก่อน แล้วเจอกัน